สวัสดีครับ ผมเกียรติกร woodwork DIY งานไม้ง่ายๆ คุณก็ทำได้ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักตัวนี้ครับผม ทริมเมอร์นะครับในการเก็บขอบลบมุมดอกที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นดอกตัวนี้ครับ จะมีขนาดค่าความโค้งเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาชุดหนึ่งเนี่ยมันได้3ดอกนะครับ ดอกที่ใช้ ก็จะใช้ดอกนี้ส่วนใหญ่นะครับ ในการเก็บมุมโค้งเวลาเราทำชิ้นงานนะครับ ส่วนดอกอื่นๆก็จะมีให้เลือกนะครับ ตามนี้นะครับเพื่อนๆ สมมุติถ้าเพื่อนๆอยากได้ขอบที่มันมีลวดลาย ขอบเป็นเหลี่ยม 45 องศา หรือว่าขอบต่างๆ ที่มีลวดลายสวยงามแบบนี้นะครับ ก็เลือกได้นะครับ แต่งานที่ผมทำส่วนมากก็จะมาเก็บขอบตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นชามอาหารแมว เพื่อนๆลองสังเกตตรงขอบมุมไม้ของเราตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคมๆ ในเวลาการใช้งาน เราก็ลบมุมขอบตรงนี้ออกนะครับ เราจะใช้เครื่องมืออะไร เราใช้ตัวนี้ครับผม ทริมเมอร์ ใส่กับดอกตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ บางคนอาจจะสับสนนะครับ ดอกทริมเมอร์กับดอกเร้าเตอร์มันแตกต่างกันยังไง มันเหมือนกันนะครับ แต่แค่ตัวแกนจับดอกนะครับ มันจะไม่เหมือนกันตัวนี้ ในกล่องเขาเรียกว่าดอกเร้าเตอร์ แต่จริงๆมันเรียกว่าดอกทริมเมอร์นะครับ สามารถใช้กับดอกทริมเมอร์ ตัวแกนตัวนี้มันจะอยู่ที่ 1/4 หรือว่า 6.35 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเป็นแกนประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นแกน ของดอกเร้าเตอร์จริงๆ จะแกนใหญ่กว่านี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 12.7 หรือว่าครึ่งนิ้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าผมจะใช้ยังไงทำยังไงนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนึกภาพตามนะครับ ตรงขอบ หน้าท็อปโต๊ะ ขอบชิ้นงานต่างๆ สมมุติถ้าเราทำชิ้นงานไปแล้วเนี่ย ตรงขอบตรงนี้มันจะยังมีคมๆนะครับ เหลืออยู่ เวลาเราเท้าแขนหรือว่าวางแขนไปกับหน้าท็อปโต๊ะ จะรู้สึกได้ว่า มันเจ็บแล้วก็เป็นรอยนะครับ ช่างเฟอร์นิเจอร์หรือช่างต่างๆ ก็จะใช้เจ้าตัวทริมเมอร์หรือเร้าเตอร์ตัวนี้ครับ เดินกัดขอบลบมุมตรงนี้ไปนะครับ ก็มีให้เลือกหลายแบบหลายลายนะครับ แต่ที่ใช้กันบ่อยๆเลยก็เป็น ดอกลบมุมแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้หลากหลายนะครับ สามารถปรับ แบบนี้ เราก็ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ถ้าปรับลงมาขอบมันก็จะ กินไปนิดนึง แต่ถ้าเราปรับลึกมันก็จะกินไปเยอะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูครับ วิธีใช้งานก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ เราก็ ดันไปตรงๆนะครับ เดินกินขอบไป ส่วนมากถ้าการใช้ตัวทริมเมอร์นะครับจะเป็นการเดินทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อนๆนี่แต่ถ้าเป็นขอบวงใน ก็กิน ตรงนี้นะครับตามเข็มนาฬิกาแต่ถ้าเป็นมุมนอกจะเดินทวนเข็มนาฬิกา ก็จะสังเกตให้ดีนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกัดขอบกันเลยตัวทริมเมอร์ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับเพื่อนๆ ใช้งานได้อเนกประสงค์เซาะร่อง ทำลวดลายแกะป้ายเก็บขอบลบมุมตัวนี้อเนกประสงค์มากๆไม่จำเป็นต้องติดโต๊ะก็ได้นะครับผมว่าผมชอบในการ ใช้แบบ เดินมือเปล่าแบบนี้มันสะดวกรวดเร็วดีนะครับโอเคเริ่มกันเลย งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆความโค้ง มนๆสวยงามนะครับดูสวยงามแล้ว แต่มันก็จะเป็นประมาณนี้เราก็ตั้งขึ้น แล้วก็เก็บขอบกันต่อนะครับ ก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนอยากดูดอกอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะกัดให้ดูอีกดอกหนึ่งนะครับเป็นดอกตัวนี้ มีโค้งเว้านิดหนึ่งนะครับการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับเขาก็มีตัวล็อกมาให้แล้วครับประแจ2อัน ตัวนี้ครับทั้ง ยาวแล้วก็สั้นนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ เปลี่ยนง่ายๆนะครับไขมันออกมาหมุน บางทีมันใส่นานแล้วมันติดแน่นนะครับก็เคาะมันนะ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ถอดเลยนะเพราะว่าจะใช้ในการเก็บขอบลบมุมอย่างเดียว อันนี้มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนดอกนี้บ้าง ใส่ให้มันกินไปประมาณ ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ3/4หรือว่า2 ใน 4ก็ได้ครับ แล้วก็หมุนเข้าที่เดิม ตัวสั้นนี้จะเป็นตัวล็อกตรงร่องของมันตรงนี้พอดีอยู่แล้วนะครับ เราก็กดเอาไว้ ตัวยาวก็หมุนไปที่น็อตตัวเมียตรงนี้ พอเราได้แล้วเราก็ใส่ปลอก เสื้อหุ้มทริมเมอร์นะครับ ค่อยๆเลื่อนมานี่ปรับมา พอเราปรับมาได้สักนิดนึง ถ้าอยากได้ลายที่มันมีขอบขึ้นมาด้วยแล้วก็ กดมันลงไปอีกก็ได้ตั้งระยะความลึกของดอกได้นะครับ ผมลองกับเศษไม้สนให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆดูขอบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมๆเดี๋ยวเรามาลองกัดตัวนี้ดู เอาใหม่ ลายที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดู ก็จะมีลวดลายที่สวยงามกว่าเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังมองหา เจ้าตัวทริมเมอร์หรือดอกเก็บขอบลบมุมตัวนี้นะครับไว้ดูเป็นประโยชน์เป็นความรู้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย หากเพื่อนๆท่านใดชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องผมเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ